สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับ PlayStation All Stars Battle Royale นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมต่อสู้นะครับ เฉพาะกิจของ PlayStation รวมดาวนะครับ character ทั้งหมดของของตระกูล PlayStation นะครับ ที่เคยทำมานะฮะก็ เอ่อมาพร้อมกับระบบนะครับที่เป็นที่ฮือฮามากนะครับ เมื่อตอนเปิดตัวก็คือระบบ Cross Buy นะครับ ระบบ Cross Buy ก็คือระบบที่ เวลาที่เราซื้อเกมของเอ่อ PlayStation เอ่อเกมไหนที่เป็น Cross Buy นะครับ ในเวอร์ชันของ พี เอส สาม เนี่ยก็จะได้เกมของ Vita มาด้วยนะครับฟรีๆนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ จุดเด่นก็ของเกมนี้ก็คือรองรับความคมชัดที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ เอ่อไม่ต้องลงเกมในฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็คือใช้ที่แค่สามเมกนะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็ มีลวดลายสวยงามนะครับ จะเห็นลายข้างหลังนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้จะเป็น online pass นะครับ ซึ่งโค้ดก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นรูป All Star Battle Royale นะครับ ทำเป็นปกหลัง แล้วก็แผ่นนะครับ ก็ ถ้า ดูตามคอนเซปต์แล้วจริงๆเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างรุ่งนะครับ ตามกระแส แต่ว่า ปรากฏว่าเรตติ้งจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ยสาเหตุอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็มาจากแนวการต่อสู้ที่ทำนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการต่อสู้เนี่ยมันอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้ยากนะครับ ต้องให้ลองให้เปรียบเทียบเป็นเกมออกมานะครับ ถ้า อย่างเกมเนี้ยสไตล์ที่ทำออกมาตอนนี้ก็คือเป็นสไตล์เหมือน Super Smash Battle Brawl หรืออะไรพวกนั้นนะครับ คือตระกูลพวก Super Smash นะครับ ซึ่งสไตล์อย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมสำหรับเกมของ PlayStation นะครับ ซึ่ง PlayStation ส่วนใหญ่คนจะเล่นเป็นสาย hardcore ซะมากกว่า มันต้องทำเป็นแบบอย่าง Mortal Kombat หรือว่าเอ่อ Marvel วี เอส Capcom หรืออะไรพวกนี้นะครับทำเป็นแนวนี้จะดีกว่าเยอะนะครับ พอไปทำอย่างนี้ปุ๊บก็เลย กลายเป็นหน่อมแนมไปเลยนะครับ อืม ก็เลยทำให้เรตติ้งลดลงไปนะครับ และทีมนี้ก็เลย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะโดน เหมือนจะโดน อ่าลดเลเวลของสตูดิโอไปแล้วนะครับ ของ Superbot นะครับ ที่ทำเกมนี้ จากที่ทำเกมหลักก็กลายเป็นทำเกมแบบเล็กๆใน พี เอส เอ็น ไปเลยนะครับ ทีนี้เรา เรามาลองระบบ Cross Buy นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าระบบ Cross Buy เนี่ยมันทำงานกันยังไงนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมหาเนี่ยมันไม่มีคลิปอะไรที่อธิบายแบบดีๆสักทีนะครับ หรือไม่มีการลองสักทีว่าไอ้ Cross Buy เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูที่จอนะครับ พอหลังจากใส่แผ่นเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ ไอ้ตรงเมนูตรงเกมเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ และทีนี้เนี่ยไอ้เมนูที่สำคัญก็คือ อ่า มันจะมี Disc Benefit ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้นี่แหละก็คือตัวที่ใช้ในการดาวน์โหลดนะครับสำหรับเกมของเวอร์ชัน Vita เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันดิจิตอลนะครับ ซึ่งก็คือดาวน์โหลดลงมาแล้วติดตั้งนะครับ โดยการต่อสาย Vita เข้ากับเครื่อง พี เอส สาม นะครับ อันนี้คือเข้าเล่นเกมตามปกติ อันนี้คือดาวน์โหลด แล้วก็อันนี้คือคู่มือนะครับ เป็น online manual นะครับ เป็น digital manual ไม่ใช่ออนไลน์เป็น digital manual นะครับ พอหลังจากเราเข้าตัว Disc Benefit ไปปุ๊บเนี่ย ระบบที่สำคัญเลยก็คือระบบการเช็คนะครับ เช็ค license นะครับ ว่าแผ่นนี้เนี่ยยังไม่เคย register กับเครื่องไหนมาก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเคย register ไปแล้วมันก็จะไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดระบบหลักที่สำคัญที่ตอนแรกพวก Microsoft นะครับกำลังจะเอามาใช้กับพวกกับ Xbox One นะครับ ที่เป็นข่าวกันแล้วตอนสุดท้ายก็ยกเลิกไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือผม register ไปแล้วนะครับสำหรับ Account นี้นะครับ ก็ลองดูให้ดีถ้าสมมติว่าใครที่คิดจะซื้อมาแล้วแบบขายแผ่นต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะต้อง นึกไว้ว่า คนที่ซื้อไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้ถ้าเราไป register แล้วนะครับ อันนี้เราก็กดเข้าตัว P S Store ตามปกติ หลังจากกดเข้าแล้วเราก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ดาวน์โหลดเกมมาได้นะครับ ถ้าสมมติเป็น Account ที่ register เราจะสามารถดาวน์โหลดกี่ครั้งก็ได้นะครับ อืม นี่แหละครับ ก็พูดถึงอันนี้มาก็พอสมควรแล้วนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย เอ่อ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าสำหรับคนที่เป็นสาย hardcore ของเกมต่อสู้นะครับ แต่ถ้าคนที่สำหรับเล่นแบบเฮฮาหรือว่ามี เด็กหรือว่ามีอะไรเล่นเงี้ยครับ ผมว่าโอเคนะครับ ก็คือเฮฮาปาร์ตี้ สู้กันสี่คนสนุกสนุกนะครับ แม้แต่ถึงแม้มันจะมีพวกเคโตพวกอะไรอย่างนี้ จริงๆออกมาสุดท้ายแล้วมันก็ ไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> ก็คือการต่อสู้ก็แบบธรรมดานะครับ อารมณ์เหมือนเอาแซกบอยมาตีกันมากกว่านะครับ อืม อธิบายไม่ถูกนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นแบบจริงจังอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าจะเอามาสะสมเท่านั้น เพราะว่าในฐานะที่เป็น สาวกของ PlayStation นะครับ มันก็ควรจะต้องมีเกมนี้ไว้นะครับ เพราะว่า มันเป็นเกมที่เหมือนกับเป็น ศูนย์รวมนะครับ ของตัวละครของ PlayStation แล้วนะครับ การที่เรามีตัวนี้ไว้มันก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ทำที่สื่อถึงว่า เอ่อเราเป็น แบบว่าค่อนข้างจะเป็นสาวกหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ PlayStation นะครับ สวัสดีครับ